กฎหมายนะครับ เพื่อให้มีผลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับ เพราะกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับฝ่ายบริหาร ในการไปสร้างความเรียบร้อยในสังคม และก็ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้บริบทของโลก บริบทของการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจ การค้าเศรษฐกิจการลงทุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นะครับ เดี๋ยวก็โลกร้อน เดี๋ยวก็โรคระบาด เดี๋ยวก็จับขั้วนะครับระหว่างประเทศมหาอำนาจ เดี๋ยวก็เคลื่อนย้ายการลงทุน เดี๋ยวก็เงินเฟ้อนะครับ เดี๋ยวดอกเบี้ยขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่น มี flexibility นะครับ ถ้าเราไม่มีความยืดหยุ่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้ทันกับบริบทของความเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ ผมพูดอย่างนี้นะครับ ผมต้องการจะบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่แล้วมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่ารัฐเนี่ยจะต้องมีกฎหมายให้น้อยที่สุด แล้วก็จะต้องมีการจัดการกฎหมายให้ทันสมัย ให้ยืดหยุ่น แล้วก็ประชาชนเข้าถึงได้นะครับ รวมจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยรัฐธรรมนูญนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างนะฮะ แผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ถามว่าวันนี้เนี่ย เราต้องใช้แผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเหรอในการเดินหน้าประเทศไทย ท่ามกลางบริบทของความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ผมต้องการจะบอกว่าไม่ใช่เป็นประเด็นทางกฎหมายเท่านั้น แม้แต่ประเด็นตามรัฐธรรมนูญ ก็ควรที่จะต้องมีการแก้ไข เพื่อสร้างกลไกสร้างเครื่องมือทางเศรษฐกิจการลงทุน ให้กับการลงทุนและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ผมยกตัวอย่างอยู่เรื่องนึงนะฮะ อันนี้คลาสสิกมาก มีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่ง เป็นคำสั่งคณะปฏิวัติ ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ว่าไงครับ บ่ายสองถึงบ่ายห้า ถึงห้ามขายเหล้า ห้ามขายสุรา นะครับ บอกตอนนั้นสมัยนั้นบอกว่าถ้าขายเหล้าขายสุราแล้วเดี๋ยวไม่กลับไปทำงาน วันนั้นมีนักท่องเที่ยวยังไม่ถึง ห้า ล้านคนเลย วันนี้มีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคน วันนี้การท่องเที่ยวเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี วันนี้การท่องเที่ยวคือตัวกระตุ้นที่เศรษฐกิจ แต่เราก็ยังบอกว่า สองโมงถึง ห้าโมงเย็นนะ ห้ามขายเหล้า วันนี้ก็เลยว่าพอก่อนบ่ายสองก็สั่งเหล้ามาซะก่อน แล้วเดี๋ยวก็กิน เพราะตอนนั้นไม่ได้ขายแล้ว นี่ผมยกตัวอย่างไงว่า วันนี้บริบทของประเทศเนี่ยไปเรื่องการท่องเที่ยว ไปเรื่องภาคบริการ ไปเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ แต่กฎหมายไม่เคยแก้เลย ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้นะครับ นโยบายกิโยตินก็คือการแก้กฎหมายนะครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะการแก้กฎหมายนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ผ่านมานะครับ สี่ ปีอยู่ใน นโยบายของประเทศของรัฐบาล ปรากฏว่าแก้ได้เรื่องเดียว แก้เรื่องเลือกตั้งบัตรสองใบ แต่ไม่มีมาตรการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุน mechanism ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่ผมยกตัวอย่าง ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ แล้วก็การอนุญาตเรื่องขั้นตอนต่างๆเนี่ยผมว่าต้องมี one stop service เกิดขึ้น เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ความรวดเร็ว และทำให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่เขาไม่รู้กลไกภายในประเทศเนี่ยเขามีความรู้สึกเขามาที่เดียวเขาปลอดภัยได้ครบนะครับ ไม่ใช่วันนี้ได้วันหลังบอกว่าใบอนุญาตไม่ถูกต้อง วันนี้มาซื้อที่ดินบอกว่าวันนั้นโฉนดคุณไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ชาติพัฒนากล้าก็เลยนำเสนอนโยบายเรื่องหนึ่งที่จะมาแก้ไขก็คือ รัฐบาลหนึ่งคำขอนะครับ ออนไลน์หนึ่งคำขอก็คือ one stop service ทางอ้อม ไม่ต้องเจอกัน ไม่ต้องมีเรื่องทุจริตนะครับ ทุกอย่างกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจน ในส่วนของการแก้ไขปัญหาการทุจริตเนี่ยผมคิดว่าการปฏิรูปกฎหมาย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การสร้าง one stop service รัฐบาลหนึ่งคำขอเนี่ยช่วยได้เยอะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มนะครับ ก็คือ การที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย โดยเฉพาะเรื่องการประมูลงาน นะครับ การเสียประโยชน์ การทุจริตที่เป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมาจากการประมูลงาน ส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเราทำประชาชนให้เข้าไปเกี่ยวข้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่นะครับการคิดโครงการนะครับ feas ไม่ feas นะครับ ตั้งแต่การเขียน ที โอ อาร์ ล็อกสเปคไม่ล็อกสเปค ตั้งแต่การทำเงื่อนไข พี คิว การเลือกผู้รับเหมา ขั้นตอนการประมูล การจัดซื้อจัดจ้าง การร่างสัญญา การควบคุมงาน การตรวจรับงาน ขอให้มีประชาชนเข้าไปอยู่หนึ่งคน เหมือนกับตอนนี้รัฐวิสาหกิจเขามี board pool เขาส่งคนใน board pool เนี่ยไปอยู่ในรัฐวิสาหกิจ วันนี้มี people pool ได้ไหม ที่มาจากภาคประชาชนแล้วหยิบคนต่างๆเหล่านี้ไปเป็นผู้ตรวจสอบทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการประมูลงานใหญ่ๆ อย่างนี้ก็จะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้เยอะนะครับ อันนี้เป็นนโยบายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านสุวัจน์ลิปต